สวัสดีครับพี่น้อง สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า <laughs> พบพ้อกับอ้ายดินดำอีกคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อ้ายดินดำเฮ็ดทดลองเฮ็ดเชื้อเห็ดนะครับ เขาเรียกเชื้อเห็ดมิลกี้ หรือเอิ้นอีกภาษาหนึ่งว่าเชื้อเห็ดฮิมาลัยประมาณนี้แหละ <laughs> พี่น้อง ซื้อเชื้อเห็ดมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ งานเห็ด ก็เลยเอามาลองใส่กับดิน ดินมีชีวิตของสกลนครโมเดลครับ อ้ายดินเอามาลองใส่ครับ เบิ่ง อันนี้คือการทดลอง แล้วก็เอาดินมาเฮ็ดคือจั่งหมักไว้นี่ครับพี่น้อง แต่คิดว่าเชื้อเห็ดมันเดินดีขนาดพี่น้อง ลองเบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง น่าสิถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวมันแตกปุ๊บ อ้ายดินดำสิเอาแบบนี้แหละครับ ไปลงในสวนอยู่กาฬสินธุ์นะฮะ เบิ่ง โอ้โห นี่กำลังสิ คิดว่าสิเกิดดอกแน่นอนนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นงานวิจัยเล็กๆ น้อยๆ ของอ้ายดินดำครับ เอาไว้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกประมาณอาทิตย์หน้าครับ อ้ายดินดำอาจจะมีเวลาเมือกาฬสินธุ์ ก็สิเอาชุดเห็ดตรงนี้ไปลงที่สวนกาฬสินธุ์แล้วก็สิรายงานแล้วก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ติดตามอ้ายดินดำไปเรื่อยๆ ได้ครับพี่น้อง กับสวนเห็ดอ้ายดินดำอยู่กาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณครับ